อุตส่าห์บอกแบบ
โอ้ยลูกพี่ก้อย
สิว่าธรรมศาสตร์เนี่ยลูกค้า คุณลูกค้า กินไหมคะ กินไหมคะอ่ะแม่ให้กินอ่ะ กิน กิน ชิ้นใหญ่มือเลยค่ะชิ้นใหญ่อ่ะอ่ะชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่กินกินไหมคะ ไม่กินค่ะ อ่ะลองชิ้นเล็กนะคะคุณผู้ดีอังกฤษอ่ะชิ้นเล็ก อ่ะชิ้นเล็กกินค่ะโอ้โหผู้ดีอังกฤษนะคะใครสอนลูกใครสั่งใครสอนให้เป็นหมาเรื่องเยอะอย่างนี้ลูกฮะ แม่สั่งแม่สอนเหรอฮะแม่เลี้ยงหมายังไงให้เสียหมาเนี่ยฮะ ผู้ดีเป็นผู้ดีค่ะเป็นหมาผู้ดีกินคำเล็กๆคำใหญ่ไม่กินกินกินไม่ได้ค่ะคำใหญ่ ต้องคำเล็กๆนะคะชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะไม่กินไม่กิน กินคำเล็กๆอ่ะตอนบ่ายจิบชาเหรอลูกฮะ ตอนบ่ายจิบชา จิบชาในสวนใต้ร่มไม้เย็นๆต้องพกร่มด้วยไหมคะเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยร่มสีดำไหมคะผู้ดีอังกฤษ หืม หืม นะ เช็ดปากด้วยค่ะกินแล้วเช็ดปากด้วยค่ะเป็นผู้ดีต้องเช็ดปากนะคะ